สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา ตีห้ากว่า วันนี้เราไปขายที่โรงเบนนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ แต่ตอนนี้เราลุกมาทำออเดอร์ให้โรงงานไทยไนลอนเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะออกไปนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ช่องที่ทำทองม้วนและขายทองม้วนนะคะ ขณะนี้นะคะ คลิปนี้เราถ่ายที่โรงเบนนะคะ วันนี้วันเงินเดือนออก วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ตอนนี้เรามาจัดงานเรียบร้อย เปิดเตา เตาแล้วนะคะ วันศุกร์สิ้นเดือน พนักงานเงินเดือนออก ร้านทองม้วนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่สองที่เข้ามานะคะ เดือนที่แล้วก็ เรากะมันก็คาดไม่ถูกนะคะ เพราะเรายังไม่เคยเข้ามา ยังไม่รู้งานนะคะ ส่วนเดือนนี้เรารู้งานแล้วเราจะเตรียมอะไรยังไงบ้าง เวลาเซตเวลานะคะ มันต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีเราจะขายไม่ได้เลย ช่วงไหน ของเท่าไหร่ เตรียมมานะคะ ทำเวลานะคะ จะเป็นสองช่วง ช่วงเช้าพนักงานเข้ามาแคนทีนโรงอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นโรงอาหาร ก็มีแม่ค้าโอท็อป หลายร้านค้าที่ลงทะเบียนกันไว้นะคะ จะตั้งเป็นรายกลุ่มนะคะ แล้วก็ จะมีฝ่าย สวัสดิการที่อยู่โรงเรียนเนี่ยเขาเป็นคนจัดนะคะ เขาจะเลือก สวัสดีค่ะ จ้า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะลูก แป๊บหนึ่ง จ้า เดี๋ยวนะคะ ขอขายของก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ทำไม่ขาย จะเที่ยงแล้วนะคะ
สี่ค่ะ อันหนึ่งนะ แก้มใหญ่เล่น
ผู้ช่วย ผู้ช่วยหนูนะคะ
ช่วย
วันนี้ช่วยขายคล่องมาก
วัยชรานะคะหกสิบแล้วค่ะ
คล่องมากคล่องมาก บรรยากาศนะคะ อีกทีนึง
เก่งมากอะหนู สามอันร้อยลูกจะหมดแล้วนะครับ
ไม่ทันไม่ทัน
หมดแล้วหมดเลยครับ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ รสหวานรสเค็ม รสเค็มต้นหอมผักชีสมุนไพร
อันนี้อะไรครับ
อันนั้นรสเค็มต้นหอมผักชีสมุนไพรเออ
มันมีสามรสเหรอครับ
ใช่ครับลูก
ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ แต่ขนมเราเกลี้ยง สดก็ไม่พอกรอบก็เหลือแต่เค็มสี่ถุงเดี๋ยวก็หมด อืม คิดงานพลาดอีกแล้ว มีพี่เข้ามาช่วยไม่งั้นไม่ทันเลย ทองม้วนสด หม ทุกอย่าง
เอามันไม่ซื้อจริงเหรอ
ทำไม่ทัน ทำไม่ทันขายไม่ทัน ถือทองม้วนหน้าดีใจ
ไม่มีลูกแม่รู้ ข้าวหลามข้าวเกรียบเบ้า พวก สังขยาห่อละห้าบาทอะไรเงี้ยเอามาอย่าไป
อ่า กำลัง
เอามาไม่เยอะก่อนสักสิบยี่สิบอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าเดือนหน้าเราต้องดูว่าเขาจะจัดวันที่เท่าไหร่แต่เขาบอกเราล่วงหน้าไม่นานนะสองวันเองนะพี่ต้องเตรียม
เราอย่า เออ อ๋อได้ของอย่างนั้นได้
เนาะทันนะทันใช่ไหมคะ
ตาม พวกนี้
ลุงหมดหรือยังของลุงหมดยัง
ยังมีอยู่ไม่
เอา จ้า
ถามในนั้นน่ะ ข้าวเหนียวปิ้งอย่างเงี้ย
มันจะราคาที่เขา นั่นได้รับได้
รับได้สิบห้าบาทเงี้ยลูก
ใช่ตอนเช้าน่ะ
ใช่พี่มาแต่เช้าตีห้า
ใช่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 
ตีห้าห้าครึ่งต้องตื่นพี่ก็รู้ว่าหนูก็รู้ว่าพี่มาเร็ววันนั้นพี่ยังมาเร็วกว่าหนู
สี่ห่อสุดท้ายแล้วนะคะ
ไม่ต้องฝืน
ของเขาของเขามันเป็นขนมญี่ปุ่นไหมพี่ของเขาเป็นขนมญี่ปุ่น
ว่าขนมใต้อะลูก
อ๋อ
อืม ลองบอกนะ ไอติมอ่ะพี่ไม่ค่อยถนัดของ สิบห้านาทีเขาจะไปได้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยกินค่อยไปกินกันกัน
จ้า เดี๋ยวหนูจะทยอยเก็บของก่อนนะคะ
เออเก็บเลยลูก
จ้ะเตาเย็นเดี๋ยวทยอยเก็บของ เอาผลไม้ก็เหลือแค่นี้นะคะขอบคุณเข้าไลค์กดแชร์นะคะ ขณะนี้นะคะเรากำลังจะเดินมาเอารถไปเก็บของนะคะที่ ร้านค้าโรงเบนซ์ธนบุรีนะคะ ช้างสามเสียนขายเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาหารถกันจอดตรงไหน วันนี้ถือว่าขายได้ ดีไม่พอนะคะ แต่ยังไง จะต้องมาคือเดือนหน้าอีกนะคะทุกเงินออก เขาจะมีนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะเดือนละครั้ง เราก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน โรงงานเบนนะคะขายสินค้า ขายทองม้วนสดทองม้วนกรอบทำให้ทัน เลย ขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หาทางออก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะทำคลิปอะไรให้ชมท่านผู้ชมลูกค้า เอฟ ซี ดูนะคะขอบคุณค่ะ ไปแล้วกลับแล้วนะคะ